นี่คือแบบงานเข้าที่เฮ้ยพี่เข้ามาแล้วเฮ้ยใช่แล้ว มาแล้ว นั่นไงหมวกดำหมวกดำเสื้อขาว พี่แจ๊คแจ๊ค โอ้ เต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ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 ้ยสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาวันนี้มาทำงานนะฮะจะให้เห็นเบื้องหลังการทำงานนะครับเปิดคลิปเต้ยเว้ยเฮ้ยวันนี้เราจะมาทำงาน ASICS นะเราอยู่กันที่ชิดลมนะครับนี่เลยครับ ทะเด คนเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูการเปิดตัว Collection ใหม่นะครับของ ASICS นะครับในปีนี้นะครับของทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลวิ่ง sport style แล้วก็เรียกได้ว่ามีทั้ง camping ก็มีนะครับ แบดมินตันวอลเลย์บอลพูดซ้ำอีกแล้วประมาณนี้แหละมีเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูในงานดีกว่าว่ายิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับเราไปดูด้านในดีกว่าครับว่าเป็นยังไง
One, two, three. Please stand up. เดี๋ยวแฟชั่นโชว์ของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นทั้งสองชั้นเลยนะคะ
ถ้ามันไม่ตายมันต้องแลกด้วยหัวของมึงที่แตกวิญญาณร่างกายกูที่แหลกมันคงไม่ใช่เรื่องที่แปลก
ตามไปเรียกได้ว่าตามไปทั้งชีวิตเลยแล้วก็ไปเป็นแบบอย่างว่าสิ่งที่เขาทำเป็นว่า ถ้าไฟตกนะหัวพอดีเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านเรานะครับ เราจะไปเกาหลี เฮ้ไม่ใช่ วันนี้เรามาทำภารกิจนะครับ มาส่งพี่แจ็คสันโอ้บอกได้เลยนะว่าคนเยอะมาก เอามาส่งนะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง คนน่าจะแน่นมากๆ บอกเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ รอส่งพี่แจ็ค คนจะเยอะขนาดไหนเชียว <laughs> ปรากฏว่าเต็มทุกชั้น โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ครั้งหนึ่งในชีวิตไม่เคยมาตามส่งใครถึงสนามบินเลยนะ นอกจากพ่อแม่แล้วก็น้อง คนมารอเยอะมากเลยนะครับ มีการ์ดด้วย เฮ้ย มีการ์ด เฮ้ย เล่นคนเดียวด้วย ใครนะแต้มหุ้ยมาแล้ว โอ้ยคือแบบตอนเข้าพี่เฮ้ยพี่เข้ามาแล้ว โอ้คิดหลายครั้งจังเลยอ่ะเขาจะมายังเนี่ย เฮ้ยใช่หรือเปล่า เฮ้ยใช่แล้ว มาแล้ว มาแล้วนั่นไงหมวกดำหมวกดำเสื้อขาว โอ้โอ้ คนเยอะมาก เสื้อคอลเลกชันหวังสวยมาก พี่แจ็คแจ็คโอ้โอ้ เสื้อสวยมากต้องมีแล้วแหละของมันต้องมีแล้ว <laughs> ของมันต้องมีแล้วแหละเสื้อน่ะ ต้องซื้อได้แล้วจองที่ไหนใครรู้บอกด้วย
หิวข้าวมาก
พี่ไม่อยากมาแย่งซีนพี่แจ็คไปแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา เข้าใจเลยนะครับถึงมันเป็น moment เล็กๆน้อยๆฮะแต่เราก็ได้มาส่งศิลปินที่ชื่นชอบ มันเป็น แต่เมื่อกี้จังหวะดีจริงๆเลยนะเหมือนมาปุ๊บได้เจอปั๊บเลย เร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเขาก็เดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเก็บภาพเหล่านี้ไปให้ทุกท่านผู้ชมได้ดูนะครับไปดูกันเลย หลังจากถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เผลอล้างหน้าไป <laughs> ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วหน้าสดมากแล้วก็รู้สึกแบบ ดีใจมากๆนะ วันนี้ได้ไปส่งไม่เคยไปส่งศิลปินคนไหนมาก่อนเลย ไปส่งที่สนามบินด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาแค่สั้นๆ ตอนไปนี่คือจังหวะดีมากๆ จอดรถได้ปุ๊บ ลงรถปั๊บเดินขึ้นไป แล้วก็เดินไปอีกแป๊บหนึ่ง ไปถึงที่ดูหาทำเลเหมาะๆแป๊บเดียวพี่แจ็คมาแล้ว เราก็ได้ส่งพี่แจ็คขึ้นเครื่องบินเรียบร้อยครับ ถือว่าภารกิจวันนี้ก็ complete เห็นบอกว่าเดี๋ยวปลายเดือนพี่แจ็คจะมาคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็รู้สึกดีใจจริงๆ ก็คือแบบรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกดีใจแทนพี่แจ็คด้วยจริงๆ เพราะว่าการตอบรับแล้วก็เหมือนอากาเซ่ทุกๆคนเนี่ยน่ารักมากๆเลย บอกเลยว่าน่ารักมากๆ คือแบบผมเข้าไปเขาแบบอยากให้ผมไปอยู่ใกล้ๆพี่แจ็คด้วยมีการแบบพี่เต้ยเข้ามาตรงนี้ไหมจะได้เห็นพี่แจ็คก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไร ตรงนี้พี่ตัวสูงอยู่พี่มองเห็น พี่มองได้ไม่เป็นไรขอบคุณมากๆเลยก็ให้เขาอยู่กับพี่แจ็คไป ก็เลยบอกว่าเออพี่ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่เงียบๆตรงนี้แหละ ขออยู่ตรงนี้แล้วกัน ขอยืนดู เงียบๆแล้วกัน ไม่รู้ว่าเงียบหรือเปล่า ตัดภาพไป
พี่แจ็คพี่แจ็คโอ้โอ้
<laughs> โอเค ก็รู้สึกว่า พี่แจ็คแต่งตัวน่ารักมากครับ แต่งตัว Collection ทีมหวังต้องมีแล้วแหละ ต้องมีไม่ก็เสื้อ ทีเชิ้ตหรือว่าอะไรเงี้ยต้องหาแล้วแหละนะ ต้องหาในครอบครองให้ได้ รู้สึกว่าชุด น่ารักมากๆเลย เพิ่งเคยเห็นพี่แจ็คหน้าสดครั้งแรกด้วย หน้าใสมากนะ เริ่มเห็นมีหนวดมีเคราอะไรอย่างงี้ด้วยนะ โอ้หน้าใสมากๆเลย น่ารัก แล้วก็อากาเซ่ทุกคนน่ารักมากๆ ทุกคนเป็นระเบียบมาก อย่างงี้ดีกว่า เออ แบบเป็นระเบียบมาก แบบให้ทางพี่แจ็คเดินแล้วก็ไปส่ง ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็มีน้องๆ พี่ๆอากาเซ่เข้ามาขอถ่ายรูปกับผมด้วย ผมเองก็ อยากจะถ่ายให้ได้เยอะที่สุดนะ แต่ก็ด้วยคนเยอะด้วยตรงนั้น ผมก็ต้องรีบกลับมาด้วย ก็ขอโทษด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้ถ่ายยังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับการต้อนรับของอากาเซ่ที่อบอุ่นมากๆเลย บอกว่าอู้พี่เต้ยพี่เต้ยมาส่งพี่แจ็คด้วยอะไรแบบรู้สึกดีใจมากๆเลย complete แล้วแหละ ถือว่าการมาครั้งนี้ของพี่แจ็คถือว่า complete มากๆ เรา complete ด้วยอากาเซ่ทุกคนก็ complete happy กลับบ้านไป แล้วก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะครับ ผมเองก็บอกทุกๆคนเหมือนกันคนที่มาถ่ายรูปผมบอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัยกลับบ้านดีๆ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองพูดเหมือนเขามาดูเราเลย ไม่ใช่ <laughs> เขามาดูพี่แจ็ค นี่ก็มาดูพี่แจ็ค แต่รู้สึกว่าแบบ มันแวบเดียวเองแต่มันก็ทำให้เราชื่นใจได้ complete เดี๋ยว EP หน้านะครับ เต้ยเว้ยเห้ยจะพาไปไหน ติดตามชมได้เลยครับ วันนี้เต้ยเว้ยเห้ยลาไปก่อนเอ้ยเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย อยากให้ทำคลิปอะไรยังไง เดี๋ยวเต้ยเว้ยเห้ยจัดให้ เจอกัน EP หน้าครับ